สวัสดีสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับสำหรับวันนี้คราวที่แล้วเนาะที่เราเรียนเรื่อง โปรแกรม Microsoft Word นะเบื้องต้นไปแล้วนิดหน่อยเนาะแล้วก็มีแบบทดสอบไปให้เรียนทำแล้วนะ ทีนี้เรามาทบทวนกันหน่อยนะโปรแกรม Microsoft Word คือโปรแกรมประมวลผลคำ ใช้สร้างงานเอกสารทั่วๆไปจึงมีความสามารถในการจัดรูปแบบเอกสารที่เราพิมพ์ในแบบต่างๆได้ นะ นี่นะคือโปรแกรม Microsoft Word นะส่วนประกอบของโปรแกรมใครแล้วก็เกิดไปแล้วเนาะมีไฟล์อย่างนี้นะ ไฟล์นะทำหน้าที่นะจัดการไฟล์ทั่วๆไปเช่นการบันทึกการเปิดงานอะไรพวกนี้นะ แท็บเครื่องมือด่วนนะก็คือแท็บเครื่องมือที่เราใช้บ่อยๆเนาะใครแล้วบอกไปแล้วแท็บหัวเรื่องก็คือแท็บชื่องานนะหรือชื่อไฟล์ที่เปิดอยู่แล้วก็ชื่อโปรแกรมเนาะ ต่อมาแท็บริบบอนก็คือแท็บเครื่องมือต่างๆหรือคำสั่งต่างๆที่เราจะใช้นะทีนี้ต่อมามีแท็บสถานะแท็บสถานะเนี่ยจะบอกนะข้อมูลไฟล์ที่เปิดอยู่และจำนวนหน้าแล้วก็ภาษาที่เราใช้นะจะอยู่แถวๆนี้เนาะนะโปรแกรมนะ ต่อมาปุ่มควบคุมปุ่มควบคุมจะอยู่บนนี้นะปุ่มควบคุมเนี่ยส่วนมากจะมีเกือบทุกโปรแกรมแหละปุ่มควบคุมตรงนี้นะ นี่ทีนี้ปุ่มควบคุมมีอะไรบ้างก็คือตัวขีดนี้จะใช้ซ่อนตัวสี่เหลี่ยมซ้อน2อันใช้ย่อและขยายหน้าจอโปรแกรมกากบาทก็ใช้ปิดนะส่วนมากก็จะเป็น เครื่องมือที่ส่วนมากจะมีทุกโปรแกรมนะ ต่อมาพื้นที่เอกสารคือพื้นที่ในการพิมพ์งานเรานั่นเองเราจะพิมพ์งานตัวอะไรก็แล้วแต่ลงไปมันจะโผล่ในหน้าตรงนี้ตรงพื้นที่เอกสารที่เราจะพิมพ์ตรงนี้นะ ต่อมาปุ่มย่อและขยายปุ่มย่อและขยายคือย่อและขยายกระดาษให้เราดูชัดขึ้นหรืออยากดูเห็นชัดอยากดูเห็นทั้งเอกสารเราก็ย่อลงอยากดูชัดๆให้เห็นตัวหนังสือชัดๆก็คือเราก็ขยายขึ้นแต่เวลาเราปริ้นงานหรืออะไรออกมาเนี่ยจะไม่มีผลนะมันจะขยายแค่ในตัวโปรแกรมแต่เวลาปริ้นงานออกมาก็เป็นตัวขนาดที่เรากำหนดเอาไว้นะ ทีนี้มาดูการเปิดและการปิดโปรแกรม Microsoft Word กันมาดูการเปิดก่อนนะการเปิดนะวิธีที่1ให้ดับเบิลคลิกนะที่ไอคอนรูปตัว W นี้นะนี่คือสัญลักษณ์โปรแกรมมันนะโปรแกรม Word นะ นี่ส่วนมากก็จะอยู่บนหน้าจอแบบนี้นะเราสามารถดับเบิลคลิกได้เลยหรือถ้าไม่เจอบนหน้าจอเราลองไปหาตรงนี้วิธีที่2กดที่ปุ่ม Windows Windows คือปุ่มสี่เหลี่ยมตรงนี้นะมันจะอยู่ตรงนี้บางเครื่องก็จะเป็นรูปวงกลมแล้วก็จะมีรูปสัญลักษณ์คล้ายๆสี่เหลี่ยมแบบนี้แหละนะเป็นสีสี นะพอเปิดขึ้นมาปุ๊บนักเรียนก็ไปหาคำว่า Microsoft Office นะไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนก็แล้วแต่นะลงท้ายก็จะระบุตรงนี้นะ ตรงนี้เนาะทีนี้ชื่อหาชื่อนี้ให้เจอ Microsoft Office นะ ทีนี้แล้วก็ไปคลิกให้คำว่า Word 2000 อะไรก็แล้วแต่ที่เครื่องแต่ละเครื่องก็จะไม่เหมือนกันนะ พอคลิกที่โปรแกรม Word แล้วมันก็จะเด้งหน้าตาโปรแกรมขึ้นมานะให้เรียนคลิกที่สร้างเอกสารเปล่านะ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็นคำว่า new นะเอกสารเปล่าตรงนี้นะ พอกดแล้วมันก็จะเข้ามาที่หน้าจอโปรแกรมของเราแบบนี้เลยนะ แบบนี้นะ ทีนี้มาดูการปิดโปรแกรมนะการปิดโปรแกรม วิธีที่หนึ่งก็กดกากบาทตรงแถบควบคุมนั่นเองนะ ง่ายๆเนี่ยกากบาทตรงนี้กากบาทสีแดงไปเลยปุ๊บ กดไปแล้วมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ นะเขาบอกว่าหากออกจากโปรแกรมโดยที่ยังไม่ได้บันทึกงานเนี่ยเอกสารจะปรากฏกรอบข้อความแบบนี้ นี่กรณีที่เรายังไม่ได้บันทึกข้อความนะมันจะขึ้นแบบนี้มันจะถามเราเลยว่าคุณต้องการบันทึกการเปลี่ยนแปลงใน ไปยัง document หนึ่งหรือไม่ถ้าคุณคลิกไม่บันทึกสำเนาสุดของไฟล์นี้จะพร้อมให้ใช้งานชั่วคราวให้นั่นเองนะ ดูนะเขาบอกว่าถ้าบันทึกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นให้คลิกคำว่าบันทึกนะถ้าเราต้องการบันทึกงานนะ แต่ถ้าไม่ต้องการบันทึกงานหรือไม่ต้องการบันทึกการเปลี่ยนแปลงของงานก็กดว่าไม่บันทึก นะสุดท้ายยกเลิกการออกจากโปรแกรมและต้องการใช้งานเอกสารต่อไปกดคลิกยกเลิกกรณีที่เราเผลอไปกดปุ่มกากบาทนะแต่งานเรายังไม่เสร็จหรือเรายังไม่ได้เลิกทำอย่างเงี้ยเราก็กดปุ่มยกเลิกไปเลยนะมันจะกลับมาที่หน้าจองานเราปกติ นะทีนี้มาฝึกปฏิบัติกันเนี่ยนะเราจะต้องมาทำในโปรแกรมในเครื่อง นะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราก็มานั่งทำกันนะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะทีนี้ นะ งาน นะงานนักเรียน ให้นักเรียน เขียนมาว่าส่วนประกอบของโปรแกรมเนี่ย มีอะไรบ้าง นะส่วนประกอบของโปรแกรมเนี่ยที่ครูเกินไปตรงเนี้ย นะเนี่ยมีกี่ข้อไม่รู้เนี่ยนะ เขียนมาว่ามันมีอะไรบ้าง นะเนี่ยส่วนประกอบของโปรแกรมเนี่ยมีอะไรบ้าง เขียนมา1คืออะไร2คืออะไร3คืออะไร4คืออะไรเขียนมานะดูวิดีโอก็ได้แล้วก็เขียนมานะมีอยู่ไม่กี่ข้อนะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ